อ้าว พิมพ์ใหญ่ อ่ะครูไม่เรียงนะ นี่ตัวอะไร เออคือเก่งแบบที่เนี่ย อันนี้ตัวอะไร เก่งแบบที่เนี่ย เอออันนี้ตัวอะไร อ่ะพิมพ์ใหญ่หมดแล้ว อันนี้ตัวอะไรคะ D พิมพ์เล็ก นี่ตัวอะไรคะ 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 ถูกต้อง เดี๋ยวครูจะเดินไปนะให้ เดินไปให้เธอจับตัวไหนก็ได้ไม่ต้องเลือกนะ แล้วบอกครูว่าตัวไหนนะ โอเค กินเลยก็ได้ไม่ได้ว่าอะไรเลย
กินเลยก็ได้
ตัวอะไร A พิมพ์ใหญ่หยิบเลยแล้วบอกครูตัวอะไร
เอพิมพ์ใหญ่
อ่ะหยิบเลยค่ะหยิบเลยหยิบเลยหยิบเลยครับ
เอาแบบคืน
ใหญ่อ่ะเร็วเดินเลยเดินเลยเดินเลยโบนัส
เอพิมพ์เล็ก
อ่ะคือพูดอ่ะพอใจเร็วๆเดี๋ยวช้าหยิบเลยลูก เป็นอะไรฮะ อ่ะเร็วหยิบเลยลูกหยิบเลย ตัวอะไรครับ A พิมพ์ใหญ่อ่ะหยิบขนมมาเร็วตัวอะไรลูก ตัวอะไร เข้าใจไม่ได้เหรอ อ่ะไม่ได้ก็ตัวอื่นก็ได้ค่ะ ตัวอะไร อ่ะค่ะโอเคอ่ะหยิบไปนะอ่ะเร็วนะมอหยิบอะไรครับ
เอพิมพ์ใหญ่
โอเคใหญ่อ่ะเร็วก็ได้เร็วหยิบเอาเลยหยิบเอาเลยครับตัวไหนก็ได้ครับ เอ๊ะให้เลือกนะ ให้เลือกนะ ห้ามเลือกค่ะหยิบมาเลย
บีบีใหญ่
บีพิมพ์อะไรนะ
บีบีใหญ่
บีพิมพ์ใหญ่อ่ะขนมเร็วปกป้องเลยหยิบมาเลยหยิบมาเลยเร็ว
นี่เหรอ
หยิบเลยหยิบเลย
บีพิมพ์ใหญ่
บีพิมพ์ใหญ่อ่ะ ตัวอะไรลูก ดีพิมพ์เล็กอ่ะหยิบไปเลย อ่ะไอดี
พิมพ์ใหญ่
เอพิมพ์ใหญ่เอา1 เม็ดลูก1 เม็ดอ่ะน้องโมโมจับเลยลูกยูโร
เอพิมพ์ใหญ่
เอพิมพ์ใหญ่ อ่ะเร็วด่วนเลยด่วนด่วนด่วน ไม่ต้องเลือกนะจับมาเลย ตัวอะไรนะ F F F พิมพ์ใหญ่อ่ะเร็วเอิญจับเลยลูกอุ้ม ห้ามเลือก ตัวอะไรคะ ตัวอย่างน้อยบาท ตัวอย่างนั้นเลย
ตัวเองตัวเอพิมพ์เล็ก
เฮ้ยจะฟังหน่อยไหมเลยตัวอะไรนะ เอพิมพ์เล็กอ่ะเอิญหยิบอะไรลูก
จะได้สองอัน
ปอน
เอพิมพ์เล็กครับ
อ่ะไม่โตเลยเหรออ่ะครับ
พิมพ์เล็กผู้ขานี่กินลูกอม